อ้าวนี่ครับทุกคนนี่จะเป็นเครื่องอย่างนี้แหละครับผมใส่เครื่องปรุง ให้มันได้รสชาติคลุกเคล้าให้เข้ากันนะทุกคน นี่คือแคบหมูทรงเครื่องครับ นี่ก็จะทำให้ดูประมาณนี้แหละนี่แล้วก็คละเครื่องกันไปนะครับ เดี๋ยวมาดูในการทอดแคบหมูนะทุกคนจะทำคลิปยาวให้ทุกคนดู นะครับนี่ ทอดแล้วนะครับผมของวันนี้ นะครับให้ทุกคนดูกันยาวๆไปเลยเนาะ นี่แล้วก็เอามาวาง วางอย่างนี้สะเด็ดน้ำมันไว้ก็เอามาวางอย่างนี้ มีกระดาษซับน้ำมันนะทุกคนไม่งั้น น้ำมันมัน จะทำให้หมูเราไม่แห้งและทำให้หมูของเราเนี่ยมัน มีกลิ่นนะทางที่ดีเราก็คือต้องเอากระดาษมาซับน้ำมันนะครับผม ป้าจะค่อยๆทอดไป ป้าเขาบอกว่าไม่เขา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 ไม่อยากเปิดเผยตัวตน <laughs> นะทุกคนก็เลยเนี่ยมาจับให้ดูอย่างนี้นะทุกคนมาจับภาพให้ดูอย่างนี้ นะทุกคนดูไปด้วยเด้อดูไปด้วยแล้วก็ คิดอยากทำก็ทำได้นะทุกคน เอออยากจะมีอาชีพค้าขาย เป็นงานที่อิสระของเรานะครับขยันก็ได้เยอะขี้เกียจก็ไม่ได้ นะครับผมไม่ว่าจะทำอะไรหรอกเนาะ ไม่ว่าจะทำงานหรือทำ รายงานต่างๆ ก็ต้องขยันทำ เนาะทุกคน ก็อย่างนี้นะครับผมนี่ นั้นก็ตักเป็นที่อุ่นไว้เรียบร้อยแล้วเพราะตอนอุ่นผมก็ได้บอกกับเพื่อนๆไว้แล้วว่า ก่อนที่เราจะเอามาเจียวเนี่ยเราต้องอุ่นให้มันแยกตัวก่อนครับทุกคน อุ่นให้มันแยกตัวก่อน แล้วเราก็เอามาทอด นะครับพอทอดมันก็จะพองอย่างนี้แหละครับทุกคน นี่พองสีสวย นะครับผม ก็จะพองอย่างนี้แหละแล้วเราก็ตักเอาไปขายกันเนาะเพื่อนๆเนาะ อืม ถ้าอยากค้าขายก็ นั่น ทำกันหัดทำไป เนาะ อะไรเอ่ยที่มันจะทำง่าย <laughs> เนาะทุกคนไม่มีอะไรทำง่ายหรอกทุกคนต้องใช้ความพยายามกันทั้งหมดนั่นแหละ นะครับผม อ้าวแล้วก็ตักมาทุกคนตักมาแล้วก็เนี่ยใส่อย่างเงี้ยนะครับผม ตอนทอดก็ใช้ไฟแรงนะทุกคนถ้าใช้ไฟเบาก็ มันจะทำให้ไอ้เรื่องพองนะมันพองอยู่หรอกแต่ทีนี้ถ้าเราเอ่อไม่ใช้ไฟแรงเนี่ยการการแห้งของของของแคบหมูมันจะทำให้แคบหมูอมน้ำมันนะทุกคน พอทำให้หมูแคบหมูอมน้ำมันมันก็จะทำให้แคบหมูเก็บไม่ได้นาน นะมันก็จะมีกลิ่น นะครับผมแต่สำหรับของผมก็จะทำให้มันแห้งเพราะเราทำขาย ทำเป็น ขายกันทำขายกันเนาะเพื่อนๆเวลาลูกค้ากินก็จะได้อร่อย และเขาก็จะได้เป็นลูกค้าประจำให้เรา นะครับผม อันนี้ก็จะทำเป็นการตลาด <laughs> คุยแบบ คุยแบบโอ้อวดหน่อยก็คือการตลาดเนาะเพื่อนๆเนาะความจริงผมไม่รู้เรื่องไอ้การตลาดการตลาดหรอก <laughs> แต่ก็คุยไปอย่างนั้นแหละนะครับ ทุกคน ก็นี่แหละนี่ เวลามันเกาะเวลามันเกาะเนาะเวลามันเกาะเราก็ ค่อยๆแย่มัน ค่อยๆแย่มันเพื่อที่เราเอามาทอดมันจะได้เป็นตัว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 เป็นเป็นแว่นแว่นเป็นวงวงที่เราตัดเนาะมันจะได้ไม่เกาะเป็นกลุ่มกันนะทุกคนก็แยกอย่างนี้แหละ ไปแยกแล้วแยกแล้วก็ เอามาทอดนะครับ นี่ก็นี่ นี่ต้องเสด็จน้ำมันวางให้มันเสด็จน้ำมันอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็ค่อยเอามาเท นะครับ ผมสลัดก่อน สลัดน้ำมันออกอีกทีนึง แล้วก็เอามาเท นี่แหละครับ ง่ายๆนะทุกคนอยากทำก็ทำเลยนะคะ นี่ ง่ายเลยนะครับทุกคน อ้าวจะให้ดูสีสวยสดใสน่ากินไหมทุกคนกินกับส้มตำหรือกินกับไอ้ น้ำพริกเผา ก็เข้ากันนะน้ำพริกปลาร้าอย่างนี้ก็เข้า ทุกคนกินได้หมดเลย กินได้หมดเลยนะครับนี่ทอดอีกแล้วครับทุกคน ให้ดูกันเป็นคลิปยาวๆกันเนาะ สร้างพลังบวกให้ทุกคนด้วย เพื่อ อ่ามีเพื่อนๆอยากจะทำกันก็เอาไปทำขาย นะครับทำให้มันอร่อยแล้วลูกค้ามันก็จะมีเองแหละทุกคน เนาะ เออเราทำขายนะครับ ทำขายก็ต้องทำให้ดีเลยทุกคนถ้าทำไม่ดีมันก็ ผลลัพธ์ออกมามันก็จะไม่ดีกับเราเองนั่นแหละนะครับผมก็พยายามทำให้มัน อร่อยได้รสชาตินะครับผมไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็น นะครับผมเอาเครื่องมาตัด ครับผม เอาเครื่องมาตัดแล้วก็จะทำให้รสชาติกลิ่นหอมหุยชวนน่ากินเลยนะครับทุกคน อันนี้ยังอันนี้ก็เตรียมน้ำมันที่จะทอดต่อนะครับเพราะมี หมูที่จะทอดต่ออีกนะครับผมก็จะทำอยู่อย่างนี้แหละประมาณนี้แหละครับทุกคน เนาะก็จะได้จบคลิปแล้วล่ะอืมความยาวก็ให้ทุกคนดู นะครับผมก็ อย่างนี้เนาะเพื่อนๆนี่ <laughs> ให้ดูอย่างนี้ <laughs> ครับทอดป้าป้าป้าเขาไม่ชอบเข้ากล้องอืม <laughs> ก็เลยต้องจัดไกลๆให้ป้า นะครับผมก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนทำคลิปอย่างปังๆหรือส่งงานส่งการให้ เอ ไอ เขา ให้บริษัทเมตาเขาเนาะ เออเราก็จะได้มีงานทำไปในตัวด้วยเนาะขอให้ผ่านกันทุกคนขอให้ทำคลิปอย่างปังๆนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ